ใหม่ของพวกเราทั้งหมดทั้งมวล เริ่มต้นจากการที่เราได้เริ่มต้นในการที่เคารพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นที่พึ่งบรมสุขของเรา และมีเป้าหมายที่สุดในการปฏิบัติเพื่อให้ถึงมรรคถึงผล ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ซึ่งเราก็ได้เจอหลวงพ่อ พวกเราได้มีความโชคดีมากๆแล้ว พระอรหันต์ทุกๆพระองค์ โดยเฉพาะหลวงพ่อองค์นี้ ท่านก็ได้สร้างบารมีมา เกือบจะเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เนื่องด้วยท่านเห็นเหล่าบรรดาบริษัทลูกหลานท่านทั้งหลาย ได้ตามท่านมาหลายภพหลายชาติ ท่านจึงตัดกำลังใจในการลา เพื่อที่จะให้ลูกๆของท่านนั้นได้เข้าสู่มรรคสู่ผลสู่พระนิพพาน เหนื่อยกับการเกิดมามากเพียงพอ ด้วยกำลังใจอันเด็ดเดี่ยวขององค์สมเด็จ และก็ได้เมตตาบอกกล่าวองค์หลวงพ่อ ท่านจึงได้เมตตาพวกเรามาจนถึงวันนี้ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมปอง ท่านก็ได้แนะนำในส่วนของคำสอน ให้พวกเรานั้นได้ดำเนินจิตของพวกเราจนมาถึงในวันนี้ ดังนั้นวันนี้ที่ทุกคนได้มีโอกาส และยังมีชีวิตมีจิตใจในการเดินมรรคเดินผลของตัวเองอยู่ ได้ผ่านอุปสรรคต่างๆ ทั้งภายนอกไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เบียดเบียนพวกเราอยู่ตลอดเวลา ภายในที่เป็นร่างกายของเราเอง ที่มีความเจ็บไข้ไม่สบาย ภายในจิตของพวกเราที่ครุ่นคิดเรื่องราวต่างๆ ให้มีความเศร้าหมองอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นยันหลับ พวกเราก็ได้อาศัยการผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านี้ ด้วยการมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง และด้วยกำลังทานของเราที่เราตั้งใจทำมาดีแล้ว เสมือนกับวันนี้เราก็ตัดชีวิตของเรามา การเดินทางนั้นอาจจะเกิดอุปสรรค อุบัติเหตุต่างๆ แต่เนื่องด้วยการตั้งใจมาทำความดีในวันนี้ ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้น คนจะทักจะท้วงอย่างไร หน้าที่การงานจะมีขนาดไหน เราสามารถที่จะละในการที่จะมีความเด็ดเดี่ยวในการทำความดีของพวกเราได้ ดังนั้นอุปสรรคเหล่านี้จึงไม่ใช่เหตุที่จะทำให้เราไม่สร้างความดี พวกเราก็ได้ผ่านอุปสรรคตรงนี้มาแล้ว และอุปสรรคที่เราจะทำให้เรารักษาศีลได้น้อย เราก็ได้ตั้งใจมาสมาทานศีล สมาทานในวันนี้ที่จะให้จิตของเรานั้นมีความบริสุทธิ์ เบื้องต้นก็ตั้งแต่เช้าจนถึงณขณะวินาทีนี้ ศีลของเรานั้นก็มีความบริสุทธิ์บริบูรณ์ ด้วยการที่ไม่คิดชั่วกับบุคคลอื่น มีจิตคิดที่จะให้เป็นปกติ ด้วยการที่ระงับวาจาอันส่อเสียดทำให้เกิดความเดือดร้อนเนื้อกายและร้อนเนื้อจิตใจของผู้อื่น และแม้กระทั่งการกระทำบางอย่าง ที่จะส่งผลทำให้บุคคลอื่นเดือดร้อนจากเรานั้น ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เราก็ได้มีการรำงับด้วยเจตนาและมีความตั้งใจระมัดระวัง ศีลของเราจึงมีความตั้งมั่นอยู่เป็นปกติในขณะนี้ และในขณะนี้จิตของพวกเรานั้นรวมเป็นหนึ่ง ต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อพระธรรมของพระพุทธเจ้า และต่อพระอริยสงฆ์คือครูบาอาจารย์ของเราสืบสืบกันมา เป็นหนึ่งเดียวกัน และมีความตั้งใจในการมาสร้างความดี เป็นหนึ่งเดียวกันเช่นเดียวกันอย่างนี้ จิตจึงมีความตั้งมั่นเป็นสมาธิ แห่งความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา และด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ก็เป็นเหตุที่มีปัญญาญาณอย่างรู้ ว่าพวกเรานั้นได้เกิดมานานนบ เป็นอสงไขยกับ สิ่งที่พวกเราได้ผ่านอุปสรรคต่างๆมานั้นเป็นเพียงเศษเสี้ยวธุลีแค่เท่านั้นเอง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ พวกเราอาจจะลืมมันไปบ้าง แต่ผู้ใดสามารถฝึกลองย้อนกลับไปดูว่าพวกเราได้ผ่านอะไรกันมามากมายขนาดไหน ดังนั้นจงตั้งใจเสียเถิด ในขณะนี้เราได้มีโอกาส มีโชคที่ดีแล้ว ได้มีเวลาที่เราจะได้เคารพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเราได้มาเกิดเจอพระอรหันต์พระอรหันต์พระอรหัตผล คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษี หลวงพ่อสมปองที่มีบารมีมากมาย อย่างพวกเราก็ได้เห็นประจักษ์แจ้งอยู่แล้วในปัจจุบันขณะ และในขณะนี้ท่านก็ได้เมตตา อบรมสั่งสอนพวกเราประคับประคองพวกเรา แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธกัสสป หรือแม้กระทั่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดมองค์ปัจจุบัน ท่านปู่สหบดีพรหมและพรหมทุกๆชั้นภูมิ ท่านปู่พระอินทร์ท่านย่า ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านอินทกะและบริวารทั้งหลาย แม่พระธรณี พระเพลิงพระพาย พระโพธิ์ศพและพระแม่คงคา บิดามารดาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่เกิดในทุกๆภพ ทุกๆชาติ ทุกๆภูมิ ต่างก็ได้มาโมทนา ได้มารวมจิตรวมใจ ได้มองเห็นลูกเห็นหลานของท่าน ตั้งใจในการสร้างความดีในวันนี้ และตั้งใจในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้อะไรก็ตามที่มันจะพลั้งพลาดเผลอไป พ่อแม่บิดามารดาของเรานั้น ล้วนแล้วแต่ให้อภัยเสมอ ท่านเริ่มมองเห็นลูกของท่านแล้วว่า จากการที่ลูกของท่านนั้นได้หลงผิด มานานนับอสงไขยกับ บัดนี้ท่านก็ได้ดลจิตดลใจของพวกเรานั้น ให้ได้มาเดินสู่ทางสายกลาง ทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าสู่มรรคสู่ผล ท่านมองเห็นพวกเรามีความเป็นทุกข์ทั้งทางโลก และความเป็นทุกข์ทั้งการเจริญภายในของจิตของเราเอง ท่านก็ได้มีแต่ความเศร้าที่มองเห็นพวกเรานั้น หลงแล้ว หลงเล่า ผิดแล้ว ผิดเล่า และเมตตาในการที่จะทำให้พวกเรานั้นเข้าสู่ทางที่เป็นทางสายกลาง และให้กำลังใจพวกเราเสมอ และในขณะนี้ท่านก็คอยประคับประคองพวกเราอยู่ อุปสรรคต่างๆ ท่านก็คอยปัดเป่า ทำให้พวกเรานั้นเดินเข้ามาสู่ทาง สามารถที่จะให้ทานเป็น ทานที่ทำให้แก่สาธารณประโยชน์ เพื่อให้บุคคลอื่นนั้นมีจิตใจที่เป็นสุข ในขณะที่เราดำเนินจิตอยู่อย่างนั้น จิตเราเองก็มีความเป็นสุข งานสาธารณประโยชน์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ถือเป็นสำคัญ และงานที่สองที่พวกเราต้องถือไว้เป็นสำคัญ ก็คือการที่เราต้องทรงสมาบัติ การปฏิบัติของพวกเราให้มีความยิ่งยิ่งยอดไปเหมือนกัน ทั้งสองสิ่งนี้พวกเราจงดำรงไว้ให้อยู่ในจิตของพวกเราตลอด คืองานที่เป็นสาธารณประโยชน์ ทำให้บุคคลอื่นมีความเป็นสุขอยู่ตลอด และจิตของพวกเรานั้นต้องทรงในอาอาสอาสวัคยานให้ได้ จนตัดเข้าสู่มรรคสู่ผล เข้าสมาบัติของตนให้ได้มากที่สุด ดำรงจิตของตนให้มีความละเอียดละออให้มากที่สุด ในส่วนของทานของศีลของสมาธิและของปัญญา สองสิ่งนี้จะทำให้จิตของพวกเรานั้นปลอดพ้นจากพยานอันตรายต่างๆ ที่มันกำลังจะคาบขึ้นมา ทำให้จิตของเรานั้นเกิดความเศร้าหมอง สงครามก็เริ่มจะเกิดแล้ว ภัยพิบัติก็เริ่มจะเกิดแล้ว ภัยภายนอกบ่งบอกให้เราเห็นแล้วว่า จงอย่าประมาท ภัยภายในของเราคือร่างกายของเรานั้น ก็แสดงความเสื่อมแล้ว เริ่มมีความเจ็บไข้ไม่สบายเป็นปกติแล้ว และจิตของเราก็ยังมีความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติ มีแต่ความเศร้าหมองกินใจของพวกเราอยู่ตลอดเวลา นี่ก็เป็นเหตุ เป็นผลที่เป็นแสดงให้เราเตือนให้เรารู้แล้วว่า เวลาของพวกเรานั้นไม่ได้มีอยู่นานมากนัก ดังนั้นในวันนี้ที่พวกเราได้ตั้งใจกันมา ตั้งใจกันมาแสดงถึงความกตัญญูต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะถ้าไม่มีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเรานั้นก็จะหลงเวียนเกิดเวียนตายอยู่นานนับอสงไขยกัป ทนต่อความเป็นทุกข์เวียนไปเวียนมา และก็ยากกับการที่ต้องกลับมาเกิดทุกๆภพทุกๆชาติ หนึ่งชาติที่อยากกลับมาเกิด ก็ต้องเสวยวิบากกรรมต่างๆที่ตนเองได้สร้างมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เนื่องด้วยความไม่รู้ จิตจึงหลงยินดีอยู่แบบนี้เป็นปกติ เนื่องด้วยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ทางแห่งการหลุดพ้น ได้เมตตาสั่งสอนพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้ว โดยมีองค์สมเด็จได้เมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้เมตตาพวกเราจนถึงในขณะนี้ เราจึงได้ลิ้มรสในพระธรรมคำสั่งสอน ด้วยการปฏิบัติทางจิตของพวกเราเป็นปกติ วันนี้ที่พวกเราได้มาจึงได้ออกมาแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกๆพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ครูบาอาจารย์ของพวกเราเป็นที่พึ่ง ผู้มีพระคุณของพวกเราเป็นที่พึ่ง และที่สำคัญคือบิดามารดาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ท่านก็ได้ประคับประคองพวกเรามาจนถึงในขณะนี้ ดังนั้นวันนี้พวกเรานั้นได้สำรวมกายสำรวมใจ วางภาระทั้งหมด ไม่ว่าความอยากในอนาคตก็วางลงเสียก่อน อย่าเพิ่งดิ้นรนจิตของเราให้มีความเศร้าหมอง อุปสรรคอะไรจะเกิดในขณะนี้เวลานี้ก็ปล่อยมันไป ถือว่าเป็นเรื่องปกติ อย่าให้มันมาขัดขวางความดีของเรา อย่าให้ความดีของเรานั้นเกิดความเศร้าหมองโดยเด็ดขาด ดังนั้นวันนี้เราตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างผ่านอุปสรรคมานานับประการแล้ว และก็ได้มาขณะนี้มาเจอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ แล้วก็ได้เมตตาโดยองค์หลวงพี่ ท่านก็ได้เมตตาพวกเราน้อมนำจิตของพวกเรานั้นให้เกิดกุศลผลบุญต่างๆ ดังนั้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นจากการงานของเราจากเรื่องราวของเราทั้งหมด อย่าให้มาทำให้จิตของพวกเรานั้นเกิดความเศร้าหมอง ให้จิตของพวกเรานั้นได้ดำเนินในทานในศีลในสมาธิและปัญญาในวันนี้ให้เต็มบริบูรณ์ ในลำดับถัดไปเดี๋ยวพวกเราจะได้น้อมนำในการสวดสาธยายบทมนต์ที่ระลึกนึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมและพระยสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างนะครับ เมตตาเป็นประธานในวันนี้นะครับ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษี อันนี้ใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ฟังเป็นนิทานเล่นๆนะครับ ท่านก็ได้เมตตาบอกว่ามากันแล้วเหรอลูก ท่านถามอย่างนี้ <laughs> ท่านจะ ท่านบอกว่าเหนื่อยกันบ้างไหม แล้วก็พวกเราก็ได้ตากตำกันมาเยอะแล้ว ท่านก็จะมาเก็บลูกหลานท่านช่วยกันนะครับ นั้นทุกคนที่มาในวันนี้ผมเชื่อว่ามีเหตุแน่นอน แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เมตตาพวกเรามากๆ ถ้าใครได้เห็นหน้าองค์ท่านจะเห็นเลยว่าท่านจะ เหมือนกับมองดูพวกเราแล้วก็บอกว่า มาแล้วเหรอลูก ตั้งใจกันมาแล้วเหรอลูก แล้วก็ท่านก็บอกว่าถัดจากนี้ไปก็ให้พวกเรานั้นได้ดำรงจิตของเราให้ตั้งมั่นที่สุดนะครับ แล้วก็วันนี้ท่านจึงได้เมตตาบอกว่า ขณะนี้ให้พวกเรานะครับกำหนดจิตสบายๆสักครู่หนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นให้อธิษฐานขอ เพราะว่าวันนี้เป็นการเปิดเชื่อมกันทั้งหมดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็แล้วแต่ว่าใครจะอธิษฐานขออะไรนะครับ ก็ ก็ ขณะนี้ก็ให้ทุกคนได้สิ่งที่เราฝึกมาดีแล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อการเข้าสู่อารมณ์สมาธิภายในจิตของตัวเองที่เราได้ฝึกกันมาทุกๆคอร์สนะครับ ก็ให้เราได้ทำสมาธิให้ได้มากที่สุดในขณะนี้เพียงชั่วครู่ หลังจากนั้นเนื่องด้วยอาศัยบุญบารมีที่เราได้ตั้งใจทำมาตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้ ด้วยการว่างจากกิเลส ว่างจากตัณหา ว่างจากอุปาทาน และว่างจากอกุศลกรรมเพียงชั่วครู่ แล้วน้อมนึกถึงสิ่งที่เราตั้งใจอธิษฐานขอ